สวัสดีครับ วันนี้เรามีเรื่องเล่าที่เอ่อน่าขนลุกมากๆเรื่องหนึ่งมาคุยกัน เป็นเรื่องการหายตัวไปอย่างลึกลับครับ ที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งริมแม่น้ำเจ้าพระยา
อ๋อ เรื่องนั้นที่เกิดขึ้นสองครั้งห่างกันหลายปีใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ แล้วจุดร่วมของทั้งสองเหตุการณ์นี้ที่มันน่าแปลกมากก็คือ มันเริ่มต้นด้วยเสียงกระดิ่งปริศนา วันนี้เราเลยจะมาค่อยๆ แกะรอยกันดูครับว่า เสียงนี้มันคืออะไร แล้วมันไปเกี่ยวกับความเชื่อเรื่องวันปล่อยผีของไทยเราได้ยังไง
ค่ะ เรื่องนี้น่าสนใจมากนะ เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องผีธรรมดาธรรมดา แต่มันสะท้อนความเชื่อที่แบบว่าฝังรากลึกในบ้านเราเลย ทั้งเรื่องการเคารพประเพณีคำเตือนของผู้ใหญ่ แล้วก็ความกลัวต่อสิ่งที่มองไม่เห็นนะคะ
งั้นเรามาเริ่มกันที่จุดแรกเลยดีกว่าครับ ตัวอาถรรพ์แรก เรื่องในแหล่งข้อมูลเนี่ยเขาปูพื้นมาด้วยบรรยากาศของหมู่บ้านในช่วงเดือน เจ็ด
ช่วงสารไทยที่เชื่อกันว่าประตูระหว่างโลกคนเป็นกับคนตายจะเปิดออก
ใช่ครับ ชาวบ้านก็จะเตรียมของไหว้บรรพบุรุษกัน แต่ในขณะเดียวกันก็มีความเชื่อเรื่องวิญญาณเร่ร่อนปนอยู่ด้วย
มีคนสำคัญคนหนึ่งก็คือพ่อแก่
พ่อแก่
ซึ่งเป็นเหมือนผู้ใหญ่ที่คอยเตือนสติคนในชุมชน
ใช่ครับ ท่านจะคอยย้ำกับลูกหลานเสมอด้วยประโยคสั้นๆ แต่ได้ยินแล้วรู้สึกหนักเลยนะ
อย่าออกไปข้างนอกในคืนที่มีการปล่อยผี
ใช่ครับ ซึ่งถ้าฟังเผินๆก็เหมือนคำเตือนทั่วไป
แต่เพื่อให้รู้ว่านี่ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะคะ เรื่องเล่าก็เสริมเหตุการณ์ในอดีตเข้ามา ว่ากันว่าเคยมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งในหมู่บ้าน เป็นคนเอ่อหัวร้อนหน่อย ไม่ค่อยเชื่อเรื่องพวกนี้
อือฮึ
พอพิธีเสร็จเขาก็แอบออกจากบ้านไปเดินเล่น
แล้วผลที่ตามมานี่แหละครับ ที่มันมันยกระดับความน่ากลัวของเรื่องนี้ขึ้นมาเลย
เด็กหนุ่มคนนั้นกลับมาบ้านก็จริง แต่สภาพคือไม่เหมือนเดิม
ดวงตาเหม่อลอย เหมือนไม่ใช่คนเดิม แล้วก็พึมพำแต่ประโยคเดียวว่า มีบางสิ่งตามฉันมา
น่ากลัวมาก
ที่สุดๆเลยคือ หลังจากนั้นไม่นาน เขาก็หายตัวไปจากหมู่บ้านแบบไร้ร่องรอยเลยครับ
ไม่มีใครเจอเขาอีกเลย
คือหายไปเฉยๆเลยเหรอครับ ไม่ใช่ว่าเสียชีวิตหรืออะไรแบบนั้น
ไม่ใช่ค่ะ และการหายตัวไปนี่แหละที่น่ากลัวกว่าความตายในความเชื่อของไทยเรา
เพราะอะไรครับ
เพราะมันท้าทายเรื่องพิธีกรรมหลังความตายนะสิคะ เราเชื่อว่าคนตายต้องมีพิธีศพที่ถูกต้อง วิญญาณถึงจะไปสู่สุคติได้ แต่การหายตัวไปคือมันค้างคา
อ๋อ เหมือนกับว่าไม่เป็นไม่ตาย
ใช่ค่ะ คือการถูกลบออกไปจากโลก ทิ้งไว้แต่คำถาม มันเป็นความกลัวในระดับพื้นฐานเลย เรื่องเล่านี้เลยใช้การหายตัวไปมาทำให้คำเตือนของพ่อแก่มีน้ำหนักขึ้นมาทันที
เข้าใจเลยครับ มันไม่ใช่แค่คำขู่ แต่เป็นกฎที่มีชีวิตเป็นเดิมพัน เอาละนั่นคือเรื่องในอดีตที่ใช้เตือนกันมาตลอด แต่พอเวลาผ่านไปหลายปี
เรื่องเก่าๆก็เริ่มจางหายไปตามปกติของคนรุ่นใหม่นะคะ
ใช่ครับ จนกระทั่งเสียงปริศนานั้นดังขึ้นมาอีกครั้ง
เป็นวัฏจักรเลยนะ
ในคืนเดือน เจ็ด ของปีล่าสุดเลย จู่ๆชาวบ้านก็ได้ยินเสียงกระดิ่งครับ ดังมาจากทิศของวัดร้างที่อยู่ติดกับป่าช้าท้ายหมู่บ้าน
แค่ location ก็ไม่ธรรมดาแล้วนะคะ วัดร้าง ข้างป่าช้า
ในข้อมูลบรรยายไว้ละเอียดมากว่า มันไม่ใช่เสียงกระดิ่งวัดทั่วๆไป แต่เป็นเสียงกระดิ่งโบราณที่ก้องกังวานมาก และที่สำคัญคือมันมาพร้อมกับกลิ่นอับชื้น และความเย็นเยือกที่แผ่ไปทั่วเลย
โห กระตุ้นทุกสัมผัสเลยนะ
ครับ มันเป็นภัยคุกคามที่มองไม่เห็น แต่สัมผัสได้จริง
การเลือกใช้ฉากเป็นวัดร้างข้างป่าช้านี่เป็นสัญลักษณ์ที่ทรงพลังมากนะคะ วัดปกติคือพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์
ๆ ครับ
แต่พอร้างมันก็กลายเป็นพื้นที่ที่ถูกทอดทิ้ง ความศักดิ์สิทธิ์มันเลือนหายไป กลายเป็นพื้นที่กึ่งกลาง แล้วนี่ยังอยู่ข้างป่าช้าอีก
ซึ่งเป็นเขตของคนตายโดยตรง
ใช่ค่ะ มันยิ่งตอกย้ำความเป็นรอยต่อระหว่างมิติ เสียงกระดิ่งในที่แบบนี้มันเลยไม่ใช่แค่เสียงละ แต่มันเหมือนเสียงเรียกจากอีกฝั่งหนึ่ง
แล้วมันก็ได้ผลจริง ๆ ครับ เพราะมีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งวัยรุ่นเลย ทนไม่ไหว
อยากรู้อยากเห็น
ครับ ตัดสินใจว่าจะต้องไปพิสูจน์ให้ได้ว่าเสียงนั่นมันคืออะไรกันแน่ และแน่นอนในกลุ่มนั้นก็ต้องมีตัวละครที่เป็นเหมือนตัวแทนของคนยุคใหม่
คนที่ไม่เชื่อเรื่องผี
ใช่ครับ เขาเป็นคนพูดประโยคสำคัญขึ้นมาเลยว่า เราก็แค่ไปดูไม่เห็นจะเป็นอะไร
เป็นความคิดที่สมเหตุสมผลมากในโลกปัจจุบันนะ
แต่ในโลกของเรื่องเล่านี้ มันคือการประกาศท้าทายอำนาจลึกลับซึ่งซึ่งหน้าเลย
ตัวละครแบบนี้สำคัญมากนะ เขาคือตัวแทนของเหตุผลที่เข้ามาปะทะกับความเชื่อ การปะทะกันของสองสิ่งนี้แหละ ที่ขับเคลื่อนเรื่องราวไปข้างหน้า
แล้วเขาก็เป็นคนเดียวในกลุ่มที่กล้าพอที่จะเดินเข้าไปในห้องโถงของวัดร้าง ที่เป็นต้นตอของเสียง
อือฮึ
แล้วฉากในห้องโถงนี่แหละครับ ที่เรื่องเล่าบรรยายได้ตึงเครียดสุดๆ ทันทีที่ชายคนนั้นก้าวเข้าไป ประตูปิดเอง ผนังห้องเริ่มสั่น มีลมพัดแรงมาจากไหนก็ไม่รู้
โห บรรยากาศมาเต็มเลย
แล้วเสียงกระดิ่งก็ดังขึ้นเรื่อยๆ ดังขึ้นจนก้าวหูแทบแตก แล้วเขาก็รู้สึกถึง มือเย็นเฉียบที่มาจากข้างหลัง จับตัวเขาไว้แน่น
โอ้ย
พอเขาหันกลับไป ภาพที่เห็นก็คือสิ่งที่อยู่ในฝันร้ายของคนไทยเลยครับ
ผู้หญิงในชุดไทยเก่าๆสีขาว
ใช่เลยครับ ดวงตาของเธอโบลึก ไร้แววความเป็นมนุษย์ แต่สิ่งที่เธอพูดออกมากับน่าแปลกใจมาก เธอพูดด้วยน้ำเสียงเศร้าๆว่า ขอโทษ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้คุณเห็น ฉันแค่ต้องการที่จะกลับบ้าน
ประโยคนี้มันพลิกทุกอย่างเลยนะ
พลิกยังไงครับ
คือแทนที่จะเป็นวิญญาณอาฆาตที่จ้องจะทำร้าย กลับกลายเป็นคำพูดที่แสดงความปรารถนาที่เรียบง่าย และน่าเห็นใจมาก มันทำให้วิญญาณตนนี้มีความซับซ้อนขึ้นมาทันทีเลย
จริงด้วยครับ มันไม่เหมือนผีในตำนานอื่น ๆ ที่เราเคยได้ยินมาเลยนะ ที่จะเต็มไปด้วยความโกรธแค้น แต่นี่กลับดูเศร้า
ใช่ค่ะ คำว่าอยากกลับบ้าน มันมีความหมายลึกซึ้งมากนะในทางคติชนวิทยา วิญญาณตนนี้อาจจะเป็นวิญญาณที่ตายไกลบ้าน หรือตายกระทันหัน จิตสุดท้ายเลยยังผูกอยู่กับบ้าน การปรากฏตัวของเธออาจไม่ใช่เพื่อทำร้ายโดยตรง แต่เป็นผลพลอยได้จากความพยายามที่จะกลับบ้านของเธอเอง ซึ่งน่าเศร้ากว่าอีกนะ
เพราะการกระทำของเธอกลับรุนแรงมาก
ใช่ค่ะ เธออาจจะไม่ได้ตั้งใจด้วยซ้ำแต่การดำรงอยู่ของเธอนั้นเป็นอันตรายต่อคนเป็น
ถึงคำพูดจะน่าสงสาร แต่เรื่องเล่าบอกว่า มือยังเย็นนั่นกระชากชายคนนั้นล้มลงกับพื้นอย่างแรง แล้วทุกอย่างก็เงียบไป
อืม
พอเพื่อนๆที่รออยู่ข้างนอกรีบพังประตูเข้าไป ก็เจอเขานอนสลบอยู่บนพื้น ร่างกายเย็นเฉียบเลย
มีบาดแผลไหมคะ
ไม่มีเลยครับ ไม่มีบาดแผลภายนอกเลยแม้แต่น้อย ซึ่งนี่มันน่ากลัวมากนะ
น่ากลัวตรงที่ไม่มีร่องรอยทางกายภาพนี่แหละค่ะ เหมือนกับว่าสิ่งที่เขาเจอมันโจมตีที่จิตวิญญาณโดยตรงไม่ใช่ร่างกาย
ถูกต้องเลยครับ และเรื่องราวหลังจากนั้นก็เหมือนกับเหตุการณ์ของเด็กหนุ่มคนแรกในอดีตแบบเป๊ะๆครับ
ซ้ำรอยเดิม
พอกลับถึงบ้านเขาก็จำอะไรไม่ได้ พูดแต่ประโยคซ้ำๆว่า ไม่ใช่ความผิดของผม แล้วหลังจากคืนนั้น เขาก็หายตัวไปจากหมู่บ้านอย่างไร้ร่องรอย
เหมือนกับเด็กหนุ่มคนแรกไม่มีผิด
ครับ
การที่เหตุการณ์ซ้ำรอยเดิมแบบนี้คือการยืนยันเลยว่า นี่ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ไม่ใช่ฝันไป แต่มันคืออาถรรพ์ของจริงที่ผูกติดอยู่กับที่นี่และเวลานี้
เป็นเหมือนคำสาป
ใช่ค่ะ เป็นคำสาปที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า การหายตัวไปครั้งที่สองนี้ทำหน้าที่ตอกย้ำคำเตือนของพ่อแก่ให้กลายเป็นความจริงที่ปฏิเสธไม่ได้อีกต่อไป
แล้วทั้งหมดนี้มันหมายความว่ายังไงครับ เรื่องเล่าจบลงตรงที่ว่า หลังจากเหตุการณ์ครั้งล่าสุด ก็ไม่มีใครในหมู่บ้านกล้าพูดถึงเรื่องนี้ หรือเข้าใกล้วัดร้างอีกเลย โดยเฉพาะในคืนเดือนเจ็ด
ก็คงจะกลัวกันมาก
ครับ ชาวบ้านต่างเข้าใจแล้วว่า เสียงกระดิ่งนั้นคือสัญญาณเตือนภัยที่ไม่ควรมองข้ามโดยเด็ดขาด
ถ้าเรามองในภาพใหญ่เชิงวัฒนธรรมนะ เรื่องเล่าแบบนี้ทำหน้าที่เป็นเหมือนกลไกควบคุมทางสังคมอย่างหนึ่งเลย
ควบคุมสังคม
ค่ะ คือมันตอกย้ำความสำคัญของประเพณีและความเชื่อดั้งเดิม พ่อแก่ในเรื่องก็คือตัวแทนของภูมิปัญญาโบราณ ส่วนชายที่ไม่เชื่อก็คือตัวแทนของความคิดแบบสมัยใหม่ ที่ตั้งคำถามกับกฎเกณฑ์เก่าๆ
และผลลัพธ์ก็ชี้ให้เห็นถึงอันตรายของการเพิกเฉยต่อคำเตือนเหล่านั้น
ถูกต้องค่ะ ไม่ว่าจะมองว่าเป็นเรื่องจริง หรือเป็นแค่กุศโลบายเพื่อความปลอดภัยของคนในชุมชนก็ตาม
เหมือนการบอกว่า บางครั้งการไม่เชื่อก็มีราคาที่ต้องจ่าย แต่มีประเด็นหนึ่งที่ยังค้างคาใจผมอยู่เลยครับ แล้วมันทำให้เรื่องนี้น่ากลัวขึ้นไปอีก
ประโยคของวิญญาณตนนั้นใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในเมื่อเธอพูดออกมาอย่างน่าเศร้าว่าเธอแค่ต้องการที่จะกลับบ้าน
ใช่ค่ะ นั่นคือปมที่เรื่องไม่ได้คลี่คลายเลย แล้วมันทิ้งคำถามที่น่าขนลุกไว้
บ้านของเธออยู่ที่ไหนกันแน่
และที่สำคัญกว่านั้น เกิดอะไรขึ้นกับคนที่ถูกเธอพาไปด้วยในการเดินทางกลับบ้านครั้งนั้น
ความคิดที่ว่าพวกเขาอาจจะไม่ได้ตาย แต่แค่ถูกพร่างไปยังอีกโลกหนึ่ง หรืออาจจะยังติดอยู่กับวิญญาณตนนั้น ในการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดเพื่อตามหาบ้านที่อาจจะไม่มีอยู่จริง
มันเป็นตอนจบที่เปิดกว้างและน่ากลัวกว่าการเผชิญหน้ากับผีร้ายตรงๆเสียอีกค่ะ